จะมาขับผ่านใหม่นะครับทุกคนต่อมาแล้วก็มาเจอซุ้มนี้นะซุ้มนี้ก็คือโหดร้ายมากเลยครับทุกคนสาดไม่ยั้มเลยครับทุกคนชนิดที่แบบว่ามึงโดนแน่นะครับทุกคนเด็กน้อยซุ้มนี้นะครับทุกคนโหดร้ายกับเรามากคือใช้แป้งเย็นทาหน้าไปเลยนะครับทุกคนทาไปแบบจุกๆดูสิครับว่าหน้าเราขาวมากเป็นไรนะครับทุกคนยังไงก็เอาให้เต็มที่เลยนะครับเอาให้สมกับที่ไม่ได้จัดมาหลายปีไปเลยเจอซุ้มนี้นะครับทุกคนสาวๆก็คือน่ารักมากเลยครับทุกคนหน้าเราตอนนี้ก็คือขาวซีดเหมือนผีจีนเลยนะครับทุกคนน่ากลัวมากมาเจอวัยรุ่นซุ้มนี้นะครับทุกคนพี่เขาอัดแป้งแบบจุกๆเลยนะครับเอาให้แบบว่าพร้อมทอดไปเลยพี่เสื้อน้ำเงินนี้เหมือนทาทิพย์เลยนะครับทุกคนแต่พี่เฮ้ยแต่ว่าพี่ผู้ชายเฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยพี่ผู้ชายคนนี้ทาแป้งก็เหมือนกับทาให้ลูกไปโรงเรียนตอนเช้าเลยนะครับทุกคนทาเยอะมากทาไปจนหมดกระปุกไปเลย
ครับ สัตว์ ไม่ มา แต่ แต่
ต่อไปขับผ่านเจอซุ้มนี้นะครับทุกคนเป็นตาฮักหลายเด้อมาลุมทาแป้งอย่างกับจะขอหวยนะครับทุกคนนี้ก็คือดีมากเลยนะครับทุกคนเขาล้างหน้าให้เราด้วยน่ารักมากเลยหน้าเราจะได้ไม่ต้องขาวเหมือนผี
ซุ้ม